ต้องทำความเข้าใจก่อนมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นโรคตามระบบ คือเป็นทีเดียวคือทั่วตัวต่อมน้ำเหลืองทั่วตัวมีสิทธิ์จะมีโรคอยู่ เพราะงั้นการรักษาที่จะอะไรที่มันจะเป็นที่คลุมทั้งตัวก็คือเรื่องของการให้ยาเคมีบำบัด เพราะฉะนั้นเคมีบำบัดเป็นส่วนเริ่มต้นที่เราจะต้องให้มะเร็งต่อมน้ำเหลืองทุกชนิดนะครับ ผมนายแพทย์กานดิษฐ์ ประยงรัตน์นะครับ เป็นอายุรแพทย์นะครับ แผนกโลหิตวิทยา กองอายุรกรรมโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ เนื่องจากมะเร็งต่อมน้ำเหลืองฮอจกินเนี่ยเป็นโรคที่พบบ่อยในเด็กเป็นเด็กวัยรุ่น แล้วก็ไปเจออีกพีคหนึ่งตอนหลังเกษียณแล้วมะเร็งต่อมน้ำเหลืองฮอจกินเนี่ยรักษาให้หายได้ แต่ประเด็นที่สำคัญคือ สิ่งที่เราต้องมาคำนึงถึง มันไม่ได้เฉพาะเรื่องของการรักษาอย่างเดียว มันยังต้องคำนึงถึงการอยู่รอดระยะยาวของคนไข้ด้วย เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยจะอยู่กับเราไปอีกนาน เพราะว่าเขาเริ่มเป็นตอนวัยรุ่น การเลือกการรักษาใดๆเนี่ย การเตรียมพร้อมการวางแผนการรักษาไม่ใช่เฉพาะเรื่องการรักษาด้วยยาอย่างเดียว มันต้องมีการเตรียมผู้ป่วย ในกรณีที่เรามีเวลาที่จะเตรียมผู้ป่วย เราต้องนึกถึงหลายๆประเด็นหลายๆปัจจัยอาทิเช่น เรื่องของการเจริญพันธุ์ เพราะเขาอยู่ในวัยที่กำลังจะเข้าไปสู่การเจริญพันธุ์ แล้วโรคเขารักษาแล้วมันหายขาด ถ้าเรามีการเตรียมพร้อมเป็นอย่างดี ในอนาคตเขาอาจจะมีลูก มีครอบครัวได้ต่อไปอีก โดยพื้นฐานหลักเนี่ยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดฮอจกินเราจะแบ่งออกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มที่เป็นระยะเบื้องต้น ระยะต้นกับระยะที่เป็นมากแล้วนะครับสำหรับฮอจกินเนี่ยเนื่องจากว่าถ้ายังเป็นระยะต้นๆอยู่เราสามารถที่จะให้ยาเคมีบำบัด2รอบแล้วตามด้วยการฉายรังสีนะครับ แต่สำหรับกรณีที่เป็นระยะที่เป็นมากแล้วนะครับ ก็ต้องมาดูว่าผู้ป่วยเนี่ยเขามีลักษณะที่จำเป็นต้องใช้รังสีรักษาร่วมหรือเปล่า ลักษณะอะไรที่เป็นลักษณะที่ต้องใช้รังสีรักษาร่วมก็คือก้อนที่มีขนาดใหญ่มากๆ ขนาดใหญ่เกินกว่า10 เซนขึ้นไป กรณีแบบนั้นคือเคมีบำบัดอย่างเดียวอาจจะไม่พอ ถ้าไม่ถึงขนาดนั้น ทีนี้เคมีบำบัดถือเป็นการรักษาหลัก ซึ่งถ้าเคมีบำบัดเป็นการรักษาหลัก เคมีบำบัดเราจะใช้ประมาณ 4-6 รอบ แต่การฉายรังสีในผู้ป่วยฮอจกินเนี่ยเราจะพยายามที่จะลดขนาดของรังสีลงเรื่อยๆ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองฮอจกินมันเจอในคนอายุน้อย แล้วโอกาสหายขาดจากมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมันสูง ทีนี้ประเด็นคือหลังจากที่ผู้ป่วยรักษาเสร็จเขายังอยู่กับเราอีกนาน เพราะฉะนั้นคือเราพยายามจะลดผลข้างเคียงระยะยาว เพราะการฉายรังสีมีผลข้างเคียงระยะยาวนะครับ นอกจากเรื่องของการให้เคมีบำบัดและการฉายรังสีในผู้ป่วยฮอจกินแล้ว ในปัจจุบันเทคโนโลยีความก้าวหน้าในการรักษาเรามีการใช้ยาในกลุ่ม monoclonal antibody ซึ่งเป็นการรักษาที่ตรงเป้านะครับ ร่วมไปกับการให้เคมีบำบัดและก็อาจจะร่วมกับการฉายแสงด้วยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันพอมี monoclonal antibody เนี่ยเขาก็เอาไปใช้เพื่อที่จะทำให้ผลการรักษาดีขึ้น และนอกจากนี้เขาก็มีการพยายามที่จะลดความจำเป็นในการใช้เคมีบำบัดลง เพื่อให้ผลข้างเคียงระยะยาวมันน้อยที่สุด เพราะว่าเคมีบำบัดมันออกฤทธิ์ไม่จำเพาะเซลล์ทุกเซลล์ปกติมันก็โดนไปด้วยนะครับ ในขณะที่การรักษาแบบมุ่งเป้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ target เฉพาะตัว เซลล์มะเร็งเป็นหลัก สำหรับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดนอนฮอจกินเนี่ย เนื่องจากมีอยู่ 2 แบบใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มที่มันเป็นกลุ่มชนิดที่ไม่รุนแรงกับกลุ่มชนิดที่รุนแรง กลุ่มที่มันเป็นกลุ่มชนิดที่ไม่รุนแรง กลุ่มนี้การดำเนินโรคเนี่ยค่อยเป็นค่อยไป นะครับ ทั่วไปแล้วเนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นหลายๆเดือนเป็นหรือหลายๆปีในการที่จะค่อยๆพัฒนาจนคนไข้เนี่ยมีอาการแล้วมาพบเรานะครับ ด้วยความที่เขามีอาการค่อยเป็นค่อยไป หรือบางทีอาจจะไม่มีอาการเลย เขาอาจจะมาพบแพทย์เนี่ยตอนที่ เขาเป็นระยะที่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว แต่ในความที่เยอะแล้วของเขาเนี่ย อัตราการโตเนี่ยมันช้ามาก เพราะฉะนั้น คนไข้คนนี้ จำเป็นต้องรักษาหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกก่อนที่มาหาเราเขาก็อยู่ได้โดยที่เขาไม่มีอาการอะไรเลย ที่เราต้องเข้าใจก็คือ เนื่องจากการแบ่งตัวที่มันช้าเนี่ย การตอบสนองต่อการรักษาเนี่ยมันไม่ได้แบบตอบสนอง 100% เนื่องจากการรักษา มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเราใช้เคมีบำบัดและรังสี ธรรมชาติของการรักษาเนี่ยคือมันจะเล่นงานเซลล์ที่กำลังแบ่งตัวเป็นหลัก เพราะฉะนั้นในมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดนอนฮอจกินที่ไม่รุนแรงเนี่ยมันแบ่งตัวช้ามาก บางทีแทบจะไม่แบ่งตัวเลย หรือรังสีไปมันก็ไม่ใช่เซลล์ที่กำลังแบ่งตัวมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษามะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดนอนฮอจกินที่ไม่รุนแรง เราอาจจะไม่ได้หวังผลถึงขั้นหายขาด หรือไม่ได้หวังผลถึงขั้นจัดการให้โรคหายไปทั้งหมดได้ เพียงแต่เราลดระดับ จำนวนเซลล์มะเร็งลงมาในระดับที่ไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ป่วย สำหรับชนิดไม่รุนแรงเนี่ยระยะแรกเริ่มเนี่ยก็คือมะเร็งเนี่ยยังอยู่เฉพาะที่อยู่ ก็เป็นระยะที่ 1 ระยะที่ 2 ที่ผู้ป่วยไม่มีก้อนที่ขนาดใหญ่ถึง 7.5 เซน แล้วก็ไม่มีลักษณะอาการที่เกิดจากมะเร็งไม่มีพวกไข้เบื่ออาหารน้ำหนักลดอะไรเงี้ยพวกนี้เรียกว่าระยะจำกัด การรักษาสามารถรักษาแบบเฉพาะที่ให้การรักษาเฉพาะที่มี 2 อย่างก็คือ การผ่าตัดเอาตัวก้อนมะเร็งออก กับอีกอันหนึ่งก็คือการฉายรังสีรักษานะครับสำหรับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนอนฮอจกินที่ไม่รุนแรงระยะลุกลามแล้วเนี่ยหรือเป็นระยะจำกัดแต่มีอาการอย่างที่บอกคือมีก้อนที่ใหญ่เกิน 7.5 เซนแล้วก็มีอาการที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งไม่ว่าจะเป็นไข้เบื่ออาหารน้ำหนักลด เหงื่อออกกลางคืนอะไรเงี้ยนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยการรักษาเนี่ยจะต้องเป็นการรักษาแบบ องค์รวมทั้งตัวนะครับ ทีนี้ต้องมาดูก่อนว่ามันมีข้อบ่งชี้ในการรักษาหรือยัง อันได้แก่ อันที่หนึ่งก็คือ ก้อนที่มีขนาดใหญ่มากๆ ถ้าก้อนนั้นขนาดเกิน 7.5 ถึง 10 เซนขึ้นไป 1 ก้อน หรือก้อนขนาด 3 เซนติเมตรใน 3 area ของร่างกายขึ้นไป หรือ ก้อนนั้นกดเบียดอวัยวะจนทำให้เกิดอาการขึ้น เช่นไปกดเบียด ท่อไตทำให้เกิดภาวะทำงานของไตบกพร่องลงนะครับ ไปกดเบียดหลอดลมทำให้การหายใจไม่สะดวก หรือตัวเซลล์มะเร็งเข้าไปอยู่ในไขกระดูก แล้วกดทำให้การสร้างเม็ดเลือดไม่ดี เกิดภาวะโลหิตจาง เกิดภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำ หรือเกิดเกล็ดเลือดต่ำ หรือผู้ป่วยเกิดอาการที่เกิดจากตัวมะเร็ง อันได้แก่ไข้เบื่ออาหารน้ำหนักลด แล้วก็เหงื่อออกตอนกลางคืน อันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้ในการรักษาเช่นกัน ถ้าผู้ป่วยมีข้อบ่งชี้ในการรักษาแล้วเนี่ย การรักษาในปัจจุบันเนี่ยเราใช้เคมีบำบัดร่วมกับการรักษาแบบตรงเป้านะครับ ซึ่งการรักษาแบบตรงเป้าเนี่ยเรามีตัว monoclonal antibody ต่อ CD20 นะครับ ซึ่งในมะเร็งต่อมน้ำเหลือง non Hodgkin ที่ไม่รุนแรงเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการแสดงออกของตัว CD20 บนผิวอยู่แล้วนะครับ การที่เราใช้ตัว monoclonal antibody ร่วมกับเคมีบำบัดเนี่ยก็ทำให้ผลการรักษาเนี่ยมันดีขึ้นทำให้ระยะปลอดโรคยาวนานขึ้น ต่อไปก็เป็นเรื่องของการรักษามะเร็งต่อมน้ำเหลือง non Hodgkin ชนิดรุนแรงนะครับ เนื่องจากว่าการดำเนินโรคเร็ว บางรายเป็นวัน บางชนิดเป็นวันๆเป็นวันอาการผู้ป่วยมากขึ้นจนต้องมาโรงพยาบาล หรืออาจจะกินเวลาไม่กี่เดือนก่อนที่จะมาพบแพทย์ ด้วยความที่มันแบ่งตัวเร็วมากเนี่ย การตอบสนองต่อการรักษาคือดี ถ้ารักษาดีๆ คือโอกาสหายได้ แต่การรักษาต้องทันท่วงที ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็จริงๆในมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดรุนแรงเนี่ยมันมีอยู่ 2 แบบก็คือแบบ B cell กับ T cell นะครับ ซึ่งถ้าเป็น B cell เนี่ย มันก็จะมีเรื่องของตัวการใช้ monoclonal antibody ต่อ CD20 เหมือนกับในมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่ไม่รุนแรงเมื่อกี้นี้นะครับ ความต่างของมะเร็งต่อมน้ำเหลือง non Hodgkin แบบชนิดรุนแรงเนี่ย คือ การใช้ monoclonal antibody ต่อ CD20 เนี่ย มันสามารถใช้ได้ในทุกสิทธิ์ของการรักษาแล้วในปัจจุบันนี้นะครับ ร่วมกับเคมีบำบัด อันนี้อยากจะให้ผู้ป่วยทุกรายเข้าใจว่าทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงการรักษานี้ทุกคนแล้วสำหรับชนิดรุนแรงนะครับ นอกเหนือจากการให้ยาเคมีบำบัดแล้วก็ monoclonal antibody แล้วเนี่ยนะครับถ้ากรณีที่เริ่มต้นเนี่ยรอยโรคของผู้ป่วยเนี่ยมีขนาดใหญ่คือใหญ่กว่า 10 เซนนะครับ ก็หลังจากให้ยาเคมีบำบัดร่วมกับตัว monoclonal antibody ครบแล้วเนี่ยเราอาจจะมีการเสริมให้รังสีรักษาเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งรังสีรักษาก็จะ boost เฉพาะจุดที่มีโรคขนาดใหญ่ ไปด้วยทำให้การกลับเป็นซ้ำมันน้อยลง